เอาละครับมาถึงช่วงนี้นะครับเราสองคนก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาสรรหาของอร่อยนะครับกับช่วง
สะบัดช่อชวนชิมอิ่มอร่อยก่อนนอน
อิ่มอร่อยก่อนนอนเอาละครับตอนนี้พาท่านผู้ชมมาที่บางรักนะครับมาแถวๆนี้เนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเป็นสวรรค์ของคนรักความอร่อยนะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมากินข้าวขาหมู
อ่าครับ ครับ ใช่ ข้าวขาหมู
อืม
แล้วเป็นข้าวขาหมูที่เราอยากจะบอกว่า ขาหมูเทวดา ทำไมจะต้องมารอนานขนาดนี้ทำไมคิวเยอะขนาดนี้แล้วก็ขายหกโมงครึ่ง ยังไม่ถึงสามทุ่ม
หมด
ของหมด
หมดแล้ว
มาที่ไรไม่เคยได้กินเลยเรียกว่าขาหมูเทวดาอะไรกันนักหนาแล้วก็คิดว่าวันนี้นะถ้าไม่ได้กินนะต่อคิวอย่างนี้นะ
ทำไม จะทำไม
จะนอนรอที่นี่ ให้มันรู้ไป
นะโอ้โหดูนี่แหละครับก็
ครับ
มีแค่กำมังเนี้ยกำมังเดียว
ครับ
หมดแล้วหมดเลย
เออ
เพราะงั้นก็คือต้องมาต่อคิวเอาไว้ถ้าคุณไม่มาต่อมัวแต่ใจเย็นนะครับไม่ได้กินแน่นอน
อ่า ถูกต้อง
อ่าตกลงถึงคิวเราแล้ว
ครับสั่งเลย
ของผมผมเอาคากิ กับกับเนื้อหนังอ่า
ผมเอาเต้าหู้ไข่ไส้
อ่าเดี๋ยวเราไปรอที่โต๊ะเลยครับ
อ่า ถึงคิวสักทีหนึ่งแล้ว
ชีวิตนี้โอ้
ในที่สุด
เราก็ได้กิน
ในที่สุด
ขาหมูสองชั่วโมงหรือ
มาแล้ว ขาหมูเทวดา
บางรักนี่เอง
อ่า และที่สำคัญ ถ้ามากินขาหมูแล้วไม่มีกระเทียมพริกแล้วก็น้ำส้มแบบนี้ ไม่ครบสูตร เว้ยเดี๋ยวกินแล้วเหรอ กินไงอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อร่อย
ขนาดนั้น เดี๋ยวเมื่อกี้กินอะไรไปอ่ะ
คากิครับ
คากิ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  เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยมันนุ่ม นุ่มหอมแล้วแบบว่า มันกลมกล่อมอ่ะมันโอ้โหอยากซื้อบ้านอยู่แถวนี้ อร่อยมาก
เดี๋ยว นะเดี๋ยวจะต่อเดี๋ยวจะเบิ้ลต่อแต่ตอนนี้เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อน
เบิ้ลอีกเหรอ เบิ้ลเหรอลดความอ้วนอยู่ไหมเนี่ย
ไม่เบิ้ลเหรอ ซื้อใส่ถุงก็ได้ซื้อใส่ถุงไปแล้วกลับบ้าน
อ๋อโอเคถ้างั้นโอเค
ซื้อใส่ถุงกลับบ้านไปแล้วครับอ่าแต่บอกคุณผู้ชมนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะมา
อืม
กินขาหมูแบบนี้เป็นแฟนขาหมูที่เห็นขาหมูที่ไหนไม่ได้ต้องไปกินก็มาที่นี่เลยครับที่บางรักนะครับตรงข้ามกับโรบินสันบางรักนะครับหน้าโรงหนังปริ้นนะครับโรงหนังปริ้นนะครับก็เปิดตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงสามทุ่มแต่มาเร็วหน่อยเพราะว่าอาจจะหมดก่อน
ไม่ บางทียังไม่ให้สามทุ่มนี่หมด
ใช่แต่วันจันทร์หยุดนะวันจันทร์หยุดไม่ต้องมานะครับวันจันทร์หยุดนะครับ
เออ